เปิดตัว Nubia Z50 Ultra มาพร้อมกล้องใต้หน้าจอและสเปคแน่นด้วย Snapdragon 8 Gen 2 ในราคาเริ่มต้น 20,100 บาท เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Nubia Z50 Ultra มือถือเรือธงของค่าย Nubia ค่ะ โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สานต่อจาก Nubia Z50 ที่ยกระดับความพรีเมียมขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการเลือกใช้หน้าจอขอบโค้งนะคะ โดยสเปคเบื้องต้นนะคะมาพร้อมกับหน้าจอ Panel AMOLED ขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด 1116 x 2480 พิกเซล 400 ppi อัตรา refresh rate สูงสุด 120 Hz หน้าจอรองรับคอนเทนต์ HDR10+ และสามารถแสดงสีสันได้ 1,000 ล้านสี ส่วนความสว่างนะคะสามารถแสดงได้สูงสุดที่ 1,500 nit ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ PWM Dimming 1440 Hz ที่สามารถลดแสงกระพริบของหน้าจอ และยังมีความกว้างของสีครอบคลุม DCI P3 100% ส่วนสเปคภายในนะคะจะมาพร้อมกับ CPU Snapdragon 8 Gen 2 ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาด 4 นาโนเมตร ความเร็วสูงสุด 3.2 GHz GPU Adreno 740 RAM ขนาด 8 GB 12 GB และ 16 GB เทคโนโลยี LPDDR5X ROM ขนาด 256 512 และ 1 TB เทคโนโลยี UFS 4.0 ส่วนในด้านของกล้องถ่ายภาพนะคะ จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 787 พร้อมกับมีระบบกันสั่น OIS นะคะ ส่วนกล้องอีกตัวเป็นกล้อง telephoto periscope ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล สามารถซูมได้ 3.3x และมีระบบกันสั่น OIS มาให้เช่นเดียวกันค่ะ และเลนส์สุดท้ายจะเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล สามารถใช้ถ่าย macro ได้นะคะ โดยในโมดูลกล้องนะคะยังมีไฟแฟลชแบบวงแหวนค่ะ และมีเซ็นเซอร์ Multi Channel Spatial ที่สามารถช่วยวัดแสงสีปรับภาพออกมาให้มีความเที่ยงตรงสำหรับกล้องหน้านะคะ จะเป็นกล้องหน้าที่ซ่อนอยู่ใต้หน้าจอความละเอียด 16 ล้านพิกเซล โดยเป็นเซ็นเซอร์ OmniVision OV16E 1Q พิกเซลขนาดใหญ่ 2.24 ไมครอนนะคะ ซึ่งทางนูเบียเคลมว่ากล้องตัวนี้สามารถรับแสงได้มากขึ้นถึง 30%ทำให้สามารถใช้ถ่ายเซลฟี่ได้สวยกว่าเดิม โดยจะใช้งานร่วมกับระบบ AI ประมวลภาพ และระบบเพิ่มความโปร่งใสของหน้าจอทำให้เวลาคุยวิดีโอคอลอีกฝ่ายก็จะเห็นฝั่งเราได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ แบตเตอรี่ของ Nubia 50 Ultra จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับระบบชาร์จไวแบบมีสาย 80 วัตต์ แต่ไม่รองรับระบบชาร์จแบบไร้สายนะคะ ส่วนเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะเป็นแบบใต้หน้าจอ ในด้านของการเชื่อมต่อรองรับเครือข่าย 5G Wi-Fi 6E และ Bluetooth 5.3 พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB Type C เวอร์ชัน3.1 สำหรับราคาวางจำหน่ายของ Nubia Z50 Ultra นะคะ รุ่นเริ่มต้นรุ่น RAM 8 GB บวก ROM 256 GB ราคา 3,999 หยวน หรือประมาณ 20,100 บาท และนอกจากนี้นะคะยังมีสีพิเศษลายภาพวาด Starry Night Collection Edition ราคา 4,999 หยวน หรือประมาณ 25,100 บาทค่ะ ซึ่ง Nubia Z50 Ultra ทุกรุ่นตอนนี้นะคะ เริ่มเปิดให้พรีออเดอร์กันในประเทศจีนแล้วค่ะ และจะวางขายจริงวันที่ 14 มีนาคมนี้เป็นต้นไป